มอสซาดปฏิบัติการล่ามือเชือด ถ้าหากพูดถึงหน่วยงานมอสซาดแล้วหลายๆคนก็น่าจะรู้จักปฏิบัติการลับหรือหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลกันเป็นอย่างดีที่ขึ้นชื่อทั้งฝีมือและความเก่งกาจแต่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยเหมือนกันใช่ไหมครับว่าไอ้หน่วยงานนี้มันเก่งจริงหรือลวงโลกกันแน่วะทำไมมันถึงดีกว่าหน่วยงานของสหรัฐล่ะเพราะว่าหลายๆประเทศก็มีหน่วยข่าวกรองเป็นของตัวเองเหมือนกันซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากอิสราเอลเลยแล้วทำไมหน่วยงานมอสซาดถึงอยู่แนวหน้าของโลกได้ล่ะครับ โดยเรื่องราวต่อไปนี้ผมจะเล่าที่มาของความเก่งกาจของหน่วยงานมอสซาดต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้าที่หน่วยงานนี้จะกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของโลกมอสซาดก็พิสูจน์มาแล้วว่าพวกเขาเจ๋งพอตัวแลปฏิบัติภารกิจมาแล้วหลายงานและหนึ่งในงานที่เป็นตำนานนั่นก็คือการล่ามือเชือดของนาซีหรือนายเฮอร์เบิร์ตอัลเบิร์ตซูกาโดยนายซูกาคนนี้เป็นถึงรองผู้บัญชาการของทหารเยอรมันที่มีส่วนร่วมในการสังหารหมู่ชาวรัสเวียนั่นเอง โดยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เยอรมันได้เข้าไปเคลมที่ดินของลัตเวียแล้วในตอนนั้นใครก็ตามที่เข้ามาขวางการยึดครองหรือมีท่าทีต่อต้านเยอรมันคนเหล่านั้นก็จะถูกลากไปสังหารไม่ก็ถูกส่งเข้าค่ายกักกัน ภายหลังการเข้ายึดครองลัตเวียได้สำเร็จแบบเบ็ดเสร็จนะครับเยอรมันก็ได้ก่อตั้งหน่วยงานหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าอารัชคอมมานโดมีหน้าที่คล้ายๆกับหน่วยเกสตาโปหรือตำรวจลับคอยปฏิบัติการและควบคุมคนในลัตเวียให้อยู่ในความสงบ ในตอนนั้นหน่วยอารัสมีนายซูก้าเป็นถึงรองผู้บัญชาการมีสมาชิกเป็นพันๆคนหน้าที่หลักๆของพวกเขาคือจัดการกลุ่มที่กระด้างกระเดื่องต่อเยอรมันโดยเฉพาะชาวยิวในลัตเวีย ต่อมาในช่วงเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเยอรมันได้เกณฑ์ชาวยิวในลัตเวียนี่แหละต้อนไปยังค่ายกักกันพิเศษที่เรียกกันว่าเกตโตซึ่งเป็นพื้นที่แออัดเหมือนกับสลัมนะครับแล้วก็บีบบังคับให้ชาวยิวในลัตเวียเข้าไปอาศัยกันพื้นที่รอบๆเต็มไปด้วยลวดหนามทหารยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแทบไม่แตกต่างอะไรไปจากค่ายอื่นๆในเวลาต่อมาผู้นำระดับสูงของเยอรมันอย่างนายเฮนริช ฮิมเลอร์คิดค้นวิธีจัดการกับชาวยิวในลัตเวียได้นะครับในเวลาต่อมาได้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมทหารเยอรมันถูกส่งเข้ามาได้แก่หน่วย เอส เอส กับอารัชคอมมานโดพวกเขาก็ได้เริ่มสังหารชาวยิวแบบรายวันเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมามีผู้เสียชีวิตเป็นหมื่นๆคนหลังจากนั้นก็เกณฑ์เชลยชาวรัสเซีย สองถึงสามร้อย คน ขุดหลุมเป็นแนวยาวเพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนผู้เสียชีวิต นายอัลเบิร์ตชูก้าในตอนนั้นมีส่วนร่วมในการทำลายโบสถ์ชาวยิวนะครับส่วนเหตุการณ์ที่โหดเหี้ยมที่สุดของนายชูก้านั้นก็คือบีบบังคับให้เหยื่อโดดลงน้ำแล้วยืนมองอย่างเลือดเย็นถ้าใครโผล่หัวมาก็จะโดนยิงนอกจากนี้ยังมีอีกหลายวีรกรรมที่เขาได้ก่อกรรมทำเข็ญเอาไว้จนชาวบ้านที่พบเห็นต่างก็ตั้งฉายาให้กับนายอัลเบิร์ตชูก้าว่า Hangman of Riga ส่วนชาวยิวมักจะเรียกเขาอีกชื่อว่านักเชือดแห่งริกา ในช่วงเวลาที่เยอรมันยึดครองลัตเวียได้สำเร็จนะครับมีการสังหารไปมากกว่า เก้าหมื่น ชีวิต เจ็ดหมื่น ชีวิตในนั้นเป็นชาวยิวครับ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะครับผู้มีส่วนร่วมในการสังหารหมู่ชาวยิวต่างก็ถูกตามตัวมาลงโทษมีไม่น้อยครับที่ถูกจำคุกและประหารชีวิตแต่คนที่หลุดรอดคดีมาได้นั้นก็คือนายอัลเบิร์ตชูก้าคนนี้นี่แหละเพราะว่าภายหลังจากที่เยอรมันพ่ายแพ้สงครามไปแล้วเขาก็ได้ย้ายชีวิตมาอาศัยอยู่ในบราซิลใช้ชีวิตกับครอบครัวอยู่แบบเงียบๆทำธุรกิจให้เช่าเรือจนกระทั่ง ยี่สิบ ปีต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับในระหว่างที่นายอัลเบิร์ตชูก้ากำลังออกไปทำงานตามปกติที่ท่าเรือแต่แล้วจู่ๆก็มีคนมาแอบถ่ายรูปเขาไว้ได้ซึ่งคนที่แอบถ่ายนั้นก็ไม่ต้องสืบครับว่าเป็นใครคนยิวนั่นเองเพราะมันมีคนจำหน้าเขาได้เป็นอย่างดีนะครับจากหน้าหนังสือประวัติศาสตร์ถึงแม้ว่าจะแก่แล้วก็ตามหลังจากนั้นก็มีการเผยแพร่ภาพของนายอัลเบิร์ตชูก้าออกไปทั่วทั้งประเทศอิสราเอลหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวการมีชีวิตอยู่ของนายอัลเบิร์ตชูก้ารู้ไปถึงหูหน่วยงานมอสซาดถึงแม้ว่าสงครามโลกครั้งที่สองจะจบลงไปนานแล้วถึง ยี่สิบ ปีครับแต่ความรู้สึกโกรธแค้นของพวกเขาก็ยังไม่หายลงไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็เริ่มประชุมกันว่าจะเอายังไงดีวะเพราะว่านายอัลเบิร์ตชูก้านะครับหลุดรอดจากการพิจารณาคดีในการสังหารหมู่ที่ลัตเวียไปได้แล้วทางศาลโลกในยุโรปก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่เมื่อชาวโลกไม่ให้ความสนใจแบบนี้ก็เข้าท่าสิครับหน่วยงานมอสซาดก็เลยใช้จังหวะนี้เข้าไปแก้แค้น งานนี้ถูกมอบหมายให้กับนายอันทอนคุนเซนนะครับสายลับของอิสราเอลโดยนายอันทอนถูกเลือกมาปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าเขาเป็นชาวยิวที่เกิดและเติบโตในประเทศเยอรมันในสมัยที่พรรคนาซีกำลังบูมบูมนะครับเขาสามารถพูดภาษาเยอรมันได้อย่างคล่องแคล่วและเข้าใจความเป็นมาของพรรคไอ้หนวดแต่ในตอนนั้นพ่อแม่ของเขาถูกสังหารอยู่ในค่ายกักกันนะครับมันจึงเป็นความแค้นที่ทำให้นายอันทอนนี่แหละเก็บกดแต่ไม่สามารถระบายออกมาได้ ซึ่งเขามีความฝันที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับเพื่อนชาวยิวด้วยกันเองหลักๆแล้วนายอันทอนก็มีทักษะพอสมควรและก่อนหน้านี้เขาก็อยู่ในทีมอุ้มหายนายอดอล์ฟไอมันซึ่งเกมจากประเทศอาร์เจนตินาและเกือบมีเรื่องทั้งสองประเทศสุดท้ายนั้นนายอดอล์ฟไอมันก็ถูกลากตัวมาขึ้นศาลที่อิสราเอลดังนั้นเรื่องฝีมือของเขาก็ไม่ต้องพูดถึง แผนการตามล่าตัวของนายอัลเบิร์ตชูก้าฝั่งมอสซาดเขาวางแผนไว้ว่า พวกเขาจะส่งนายอันทอนนี่แหละฉายเดี่ยวปลอมตัวเข้าไปตีสนิททำท่าทีว่าจะเข้าร่วมธุรกิจด้วยจากนั้นก็ค่อยๆตามประกบไปยังบ้านแต่มาคิดๆดูแล้วนะครับแผนการดังกล่าวก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่านายอัลเบิร์ตชูก้าค่อนข้างระวังตัวเป็นอย่างมากเพราะถ้าถูกจับได้อาจจะโดนนายอัลเบิร์ตชูก้าปิดปากไปซะก่อนเพราะที่นี่คือบราซิลหากไม่รอบคอบมากพอก็อาจจะไปนอนคุยกับรากมะขามก็เป็นได้ ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ดำเนินการตามแผนนะครับโดยจะใช้เอกสารปลอมแปลงทุกอย่างเข้าบราซิลสวมบทบาทให้นายอันทอนเป็นนักธุรกิจชาวออสเตรียออกเดินทางท่องเที่ยวยุโรปเพื่อสร้าง connection และความน่าเชื่อถือแล้วก็ค่อยๆเดินทางไปยังประเทศบราซิล ในขณะนั้นนายอันทอนได้พบเห็นนายอัลเบิร์ตชูก้านะครับทำท่าทีว่าต้องการเรือนะครับต้องการออกเดินทางโดยจะจ้างให้นายอัลเบิร์ตชูก้าไปด้วยและเขาก็ตอบตกลงทันทีโดยทั้งคู่ล่องเรือเที่ยวไปรอบๆเมืองเซาเปาโลนะครับแล้วในระหว่างทางทั้งสองก็ตีสนิทถามไถ่ไปต่างๆนานาจนได้จังหวะเขาก็เปิดประเด็นทันทีครับเฮ้ยชูก้าสนใจมาเข้าร่วมทำธุรกิจกับผมไหมเงินดีงานดีนะเขาพูดถึงการลงทุนในธุรกิจต่างๆในการท่องเที่ยวนะครับแล้วในขณะนั้นนายอัลเบิร์ตชูก้าก็กำลังประสบปัญหาด้านการเงินพอดีเพราะนอกจากธุรกิจเช่าเรือเขาแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงขาลงนายอัลเบิร์ตชูก้าจึงตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับนายอันทอนหลังจากนั้นเป็นต้นมาทั้งคู่ก็ทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นที่ทำให้นายอันทอนถูกเชิญไปกินข้าวบ้านนายอัลเบิร์ตชูก้าบ่อยๆโดยรวมแล้วแผนการดังกล่าวค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างดีเป็นอย่างมากหลังจากนั้นนายอันทอนก็ปล่อยหมัดแย็บไปเรื่อยๆโดยมันจะเป็นการพูดถึงการลงทุนต่างๆการเงินจนทำให้นายอัลเบิร์ตนะครับเริ่มมองเห็นแสงสว่างในการแก้ปัญหาตัวเองทั้งคู่ก็เริ่มพบปะนัดเจอกันบ่อยๆนะครับเมื่อนายอันทอนเห็นว่าเขากับนายอัลเบิร์ตเริ่มสนิทกันแล้วหน่วยงานมอสซาดก็ได้เวลาวางแผนต่อซึ่งแผนต่อมาก็คือมอสซาดจะจัดหาสถานที่ในการสังหารนายอัลเบิร์ตโดยพวกเขาจะไม่เก็บนายอัลเบิร์ตชูก้าในบราซิลเด็ดขาดนะครับเนื่องจากประชากรชาวยิวในประเทศดังกล่าวค่อนข้างเยอะถ้าลงมือไปแล้วอาจจะมีผลเสียสำหรับประชากรตัวเองพวกเขาก็เลยช่วยกันคิดหาวิธีเก็บนายอัลเบิร์ตชูก้าที่ไหนดีวะซึ่งประเทศที่พวกเขาเลือกนั่นก็คืออุรุกวัยนะครับที่ติดอยู่กับบราซิลแล้วประเทศดังกล่าวก็ไม่มีโทษประหารชีวิตหากเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาอย่างมากก็แค่ไปนอนกระดิกตีนในคุกเล่นเฉยๆ โดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับนายอัลเบิร์ตชูก้าก็ได้รับจดหมายเชิญจากนายอันทอนซึ่งมาพร้อมกับเช็คและตั๋วเครื่องบินเดินทางไปยังประเทศอุรุกวัยนายอัลเบิร์ตชูก้านะครับติดกับดักก็เดินทางออกนอกประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เมื่อไปถึงแล้วนายอันทอนก็ขับรถมารับไปยังบ้านพักตากอากาศที่มันเป็นที่พักห่างไกลผู้คนโคตรๆนะครับแล้วในตอนนั้นนายอัลเบิร์ตชูก้าก็ไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของตัวเองสุดท้ายกำลังจะหมดลงเพราะว่าในบ้านพักดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่ทีมงานมอสซาดรอแล้วถึงสี่คนเต็มๆแล้วทุกๆคนก็ถูกฝึกฝนการต่อสู้ระยะประชิดมาอย่างดีก่อนการลงมือจะมีเจ้าหน้าที่สีนานะครับทำการถอดเสื้อผ้าออกหมดเหลือแต่เกงในหากเกิดการต่อสู้หนักๆจะไม่ถูกใครสงสัยว่าเฮ้ยเสื้อมึงเปื้อนเลือดอะไรเนี่ยเมื่อนายอัลเบิร์ตชูก้าขับรถมาถึงแล้วก็ถูกเชิญเข้าบ้านนะครับเพียงแค่ก้าวขาเข้าประตูเท่านั้นแหละนายอัลเบิร์ตชูก้าก็ถูกเจ้าหน้าที่สี่คนรวบเอาไว้แต่ดูเหมือนว่างานนี้นายอัลเบิร์ตชูก้าก็ไม่หมูอย่างที่คิดเพราะว่าแกค่อนข้างเป็นมวยแหละถึงแม้ว่าเขาอายุจะเยอะขนาดไหนก็ตามครับก็พยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แล้วในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายเห็นท่าทีไม่ดีว่านายอัลเบิร์ตชูก้าคงไม่ยอมมอบง่ายๆเขาก็ต่อยกันอยู่สักพักครับจนมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยแหละควักปืนขึ้นมายิงนายอัลเบิร์ตชูก้าโดยกระสุนทั้งสองนัดวิ่งทะลุขมับของนายอัลเบิร์ตซึ่งนั่นก็ปิดตำนานมือเชือดแห่งริกาทันทีในเวลาต่อมาหน่วยงานมอสซาดก็ได้ขนร่างของนายอัลเบิร์ตชูก้าใส่ไว้ในกล่องไม้ที่เตรียมเอาไว้ทิ้งกระดาษจดหมายเอาไว้ในกล่องข้อความประมาณว่านายอัลเบิร์ตชูก้าคนนี้นะเป็นคนโหดเหี้ยมโหดร้ายขนาดไหนในสงครามโลกครั้งที่สองจากนั้นพวกเขาก็พากันแยกย้ายกันหลบหนีทิ้งไว้แต่ศพเอาไว้ ในตอนนั้นทางมอสซาดก็ต้องการให้ตำรวจอุรุกวัยรับรู้ถึงการเสียชีวิตของนายอัลเบิร์ตชูก้าครับเพื่อที่ว่าจะได้มีคนพบเห็นศพเขาก่อนที่จะเน่าซะก่อนพวกเขาก็เลยโทรไปหาสถานทูตอุรุกวัยโทรไปบอกเรื่องราวความเป็นมาการเสียชีวิตของนายอัลเบิร์ตในบ้านพักตากอากาศแต่ในตอนนั้นก็คงไม่มีใครเชื่อมากเท่าไหร่นะครับพวกเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาป่วนซะมากกว่าจนกระทั่งหลายสัปดาห์ต่อมานะครับทางทีมงานมอสซาดก็ตามงานเลยครับพวกเขาก็เลยโทรไปอีกครั้งแล้วในงานนี้เหมือนจะมีคนเชื่อว่านายอัลเบิร์ตชูก้าตายจริงครับหลังจากนั้นทางตำรวจก็พากันแห่เฮโลไปที่บ้านพักเพื่อดูว่าตายจริงเปล่าโดยในวันที่หกมีนาคมนะครับตำรวจอุรุกวัยพบเห็นศพนายอัลเบิร์ตชูก้าในกล่องไม้หลังทราบเรื่องรัฐบาลก็พยายามออกตามหาคนร้ายเลยแต่ว่ามันก็สายเกินไปซะแล้ว ถึงแม้ว่าทางตำรวจพยายามสืบเรื่องมือสังหารนะครับแต่ตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอคดีความไม่คืบหน้าหลังๆเรื่องก็เงียบไปแล้วในเวลาต่อมานายอันทอนก็ได้วางบทมือสังหารลงไปแล้วก็หายตัวเข้ากลีบเมฆจนกระทั่ง ยี่สิบ ปีต่อมาให้หลังนะครับทางอิสราเอลจึงประกาศยอมรับว่าคดีนายอัลเบิร์ตชูก้านะเป็นฝีมือของพวกเขาเองแหละ เหตุการณ์ในงานนี้เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจของทีมมอสซาดนะครับที่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากมันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยซับซ้อนแต่ก็ได้ผลครับไม่ต่างจากหลายๆภารกิจที่พวกเขาทำดังนั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมมอสซาดถึงมาเป็นอันดับต้นๆของโลกเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง